สวัสดีจ้าน้องต้นหลิวเองนะจ๊ะ วันนี้น้องต้นหลิวจะพามาดูรถจ้า วันนี้น้องต้นหลิวจะพามาดู TOYOTA HILUX REVO CAB สองจุดสี่ เอ็ม ที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์ โปรฟรีดาวน์ทุกคันนะคะ ผ่อน แปดพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือนค่ะ มาดูภายในรถกันค่ะ มาดูกันจ้า มาดูเลขไมล์กันค่ะ สเปค สเปคสีดำ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย cc เกียร์ธรรมดา เอ บี เอส กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power เซ็นทรัล เซ็นทรัลล็อค แอร์ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ล้อแม็ก พื้น พื้นปูกระบะ ค่ะ รถคันนี้เบาะหลังค่ะ มาดูรอบคันกันค่ะ ล้อ ล้อแม็กอย่างสวยค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ คันนี้สวยมากพร้อมซิ่งค่ะ
เดี๋ยวน้องนั่งให้ดู
เดี๋ยวน้องนั่งให้ดูนะคะ ขอย้ำอีกที TOYOTA HILUX REVO CAB สองจุดสี่ เอ็ม ที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้ววันนี้น้องต้นหลิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย